พอเริ่มหนุ่มมีเรื่องกลุ้มเพราะจน มีความรักเพียงหนก็มีปัญหา ใครรู้ว่าระกำซ้ำเติมไม่เมตตา เขาสมน้ำหน้าไม่เห็นมาปลอบขวัญ แรกรู้จักได้ทักทายชมตรู่ ใครจะรู้หน้ามนเป็นคนละชั้น เธอละเมียดละไมไม่มีท่าทีเดียดฉัน ยิ่งมีความสัมพันธ์นานวันยิ่งสุดซึ้งใจ เหมือนฟ้าผ่าเมื่อเวลาแดดออก เหมือนน้ำยอกทรวงใน เพราะเธอรวยเหลือล้น เพราะฉันจนเกินไป โดนผู้ยิ่งใหญ่ใช้อำนาจกีดกัน เพียงแผลแรกจวนจะแหลกแล้วใจ พอทนไว้ ทนไว้ อย่าให้คนยัน วันนี้เจ็บเพราะจน ดิ้นรนก้มหน้าฝ่าฟัน ท่องคาถาสำคัญ ช้ำทุกวันเพราะเกิดมาจน ท่องคาถาสำคัญ ช้ำทุกวันเพราะเกิดมาจน สวัสดีครับพี่น้อง กินข้าวแลงไปครับพี่น้อง ท่านกินข้าวแลงไป หากว่าท่านได้กินมากินนำอาจารย์คมเด้อครับ พอดีมานั่งเล่นนำพี่น้องครับ คิดพ้อเพลงแผลรัก แผลแรกครับ เพลงของคำพันธ์บ่ วงคำภูครับ แม่นบ่บุ <laughs> ครับ เคยได้ยินตั้งแต่เป็นหนุ่มพุ้นล่ะ ร้องใส่ผู้สาวเล่นพี่น้อง แนวกับของคนทุกข์คนยากเนาะ ไปพ้อผู้สาวบ้านอื่น เขาเจ้างามหลายพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเป็นลูกสาวกำนันติซั่นดอก มันคนละชั้นกับเจ้าของ ตัวเจ้าของเป็นลูกชาวไร่ชาวนา ห่วย กำนันผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อนโพดแท้เด้พี่น้องครับ ลูกสาวกำนันนี่เบิดอยู่เทิงฟ้าพุ้นเด้ <laughs> แต่ว่าไปจีบเขาเจ้า เขาเจ้าก็บ่ได้รังเกียจเดียดฉันดอก เขาเจ้าก็เว้านำอยู่ เอาไปมาเจ้าของเข้าใจผิด เข้าใจนึกว่าแม่นเขามักเจ้าของติซั่นดอก ต่อมาเพิ่นถืกกีดกันพี่น้องครับ กำนันห้าม ลูกสาวห้ามคบกับอาจารย์คม ห้ามคบกันเด็ดขาด มันขี้ทุกข์ขี้ยาก มึงต้องแต่งงานกับลูกเศรษฐีลูกเฒ่าแก่ เพิ่นว่า เลยกลายมาเป็นเพลงแผลรักแผลแลก บ่แม่นชีวิตเจ้าของดอกพี่น้อง เว้าให้ฟังซื่อ นี่คือบทเพลงที่ยังม่วนนะครับ คำพันธ์ วงศ์คำภู คือมันหยัง โอ้ยเนาะ ลืมชื่ออีหลีตัวนั้น <laughs> เอา ชื่อหยังก็แล้วแต่เพิ่นเถอะ ครับ มักตอนฮุกอีกแล้ว เหมือนฟ้าผ่า เมื่อเวลาแดดออก เหมือนน้ำยอกทรวงใน เพราะเธอรวยเหลือล้น เพราะฉันจนเกินไป โดนผู้ยิ่งใหญ่ใช้อำนาจกีดกัน เพลงเศร้าร้องแล้วก็เป็นตาน้ำตาไหลเนาะพี่น้องครับ <laughs> ไปไสบ่ได้ดอก ฝนตกอีกแล้วครับ ฝนตกอีกแล้ว ตกอ้อมข้างอ้อมแอว มีตั้งแต่อัดเทปนี่แล้วก็สิไปหาไต่กบไต่ปลาบ่ ไปไต่อึ่งบ่พี่น้อง กินอึ่งบ่ครับ กินอึ่งบ่ สิไต่อึ่งมาป่นสู่กิน ห้วย หันเว้าเรียกป่นอึ่งแซ่บเด้พี่น้องครับ ต้มบ่ปานใดเด้ อาจารย์คมมักกินป่นอึ่งครับ แม่นแท้ไปทางชัยภูมิ ไปซื้ออึ่งเขาเจ้าปิ้งแล้วมาต้มป่น โอ้ มาแซ่บแท้ ป่นใส่บักพริกเขียวๆ พี่น้องเอ้ย ตำ อย่าตำแหลกปานใด เว้าแล้วน้ำลายไหล <laughs> ผู้ชาย ลูกผู้ชายกินอึ่งนะ ครับ ลางคนกับหมู่พวกกันครับ บ่กินอึ่ง บ่กินปลาไหล บ่กินเอี้ยน ว่าง่ายซะ หลายคนอยู่ แต่อาจารย์คมกินดะครับพี่น้องครับ กินบ่เลือก โดยเฉพาะของป่านี่มักหมดครับ กินไปหมดนั่นล่ะ บ่กินตั้งแต่พระฤาษี <laughs> ครับ ครับ บ่มีหยังดอกพี่น้องครับ มานั่งเล่นนั่งจา เว้านำพี่น้องซื่อดอกครับ มื้อนี้ก็ได้ไปตลาดอยู่ เพราะว่าตะเว็นขึ้นหน้อยหนึ่งครับ ตะเว็นขึ้นหน้อยหนึ่ง ให้เห็นหน้อยหนึ่งครับ ช่วงประมาณสัก 4 โมงกว่าๆ เกือบ 5 โมงครับ เห็นสุริยาจะลาเหลี่ยมโลก ลมเย็นพัด เพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์ <laughs> ตะวันลับฟ้าครับ ธรรมดาแหละพี่น้องครับ บ่มีแนวสิเว้าก็เว้าเรื่องเพลงนี่ล่ะ คนทำเพลงครับ อาจารย์คมเคียวนะครับ คนเฮ็ดเพลง บ่หันกะ 2-3 มื้อคืนหลังครับ กะเฮ็ดเพลงให้ทีวีเพิ่นเพลงหนึ่งครับพี่น้อง ทีวี 123 ช่อง 123 อยู่กาฬสินธุ์ครับ เป็นทีวีดาวเทียมบ่นะครับ เฮ็ดเพลงปุ๋ยโซเล่ให้เพิ่น บ่เอิ้นปุ๋ยดอก เขาไว้เอิ้นปุ๋ย เอิ้นสารปรับปรุงดินหยังก็บ่รู้นำเพิ่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ใช้คำว่าปุ๋ยครับ เอา ก็ยังดีอยู่ ยังมีงานเฮ็ดอยู่พี่น้องครับ เฮ็ดเพลงหนึ่ง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิส่งสินค้าตัวใดมาเฮ็ดอีก ก็ว่าก็ถ่ารออยู่ <laughs> รอถ่าอยู่ โอ้ย ถ่ารอพะนะ ครับพี่น้องครับ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ บ่มีหยังดอก มานั่งเล่นนั่งจานำซื่อ หาเกิดว่าคอมเมนต์ได้ คอมเมนต์ได้พะนะ คอมเมนต์ได้กะพอได้เว้าได้จานำพี่น้องเนาะ เอา ครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องครับ ผู้ใดสิไปกินข้าวนำอาจารย์คมมาเด้อครับ แต่ว่าตอนนี้แม่บ้านเพิ่นบ่อยู่ครับ แม่บ้านบ่อยู่ เพิ่นไปพุ้นละ ไปงานครับ พอดีมี งานศพอยู่ใกล้ๆ กันครับ เป็นญาติกันนี่แหละพี่น้องครับ ไปงานอาจารย์คมกินข้าวแล้วก็สิออกไปอยู่ครับ มื้อวานนี่ก็ไปไหว้ศพเพิ่นอยู่ เพิ่นเสียตั้งแต่มื้อวานนี่ครับ ตาเพิ่นอายุหลายแล้วล่ะ พอดีแม่บ้านเพิ่นออกไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซอยเพิ่นนะครับ ครับ พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนเด้อ ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมีครับ คืนนี้เดือนหงายแจ้งจันทร์ทอแสงฟ้าสว่าง เหลียวไปทางฝั่งซ้าย หัวใจอ้ายก็แฮงเหงา หวนคิดฮอดน้องเจ้าสาวลาว เคยควงแขน เคยจีบกันเป็นแฟน เป็นแฟน อยู่แดนฝั่งไทยพี้ ไผละมาทาลีงานพระธาตุจำได้บ่ สองเฮานั่งคอหม้อเฮียงข้างบ่ห่างกัน เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนั้นจนว่าใจสุขสม พาเดินชมเที่ยวงาน เที่ยวงาน ม่วนกันแต่คราวกี้ อยากได้มีของเล่นชวนอ้ายมา ปาลูกโป่ง เพิ่นเต้นโดเต้นโด่ง ปาลูกโป่งแตกได้เต้นกอดอ้ายสิมันเผลอ เซาดีใจแล้วพันเซอร์ พันเกอร์ นาลาแก้มสีแดง สงสัยคงอายแฮง อายแฮง เผลอมากอดคออ้าย จากนั้นสองเฮาได้ขึ้นบันไดย่างเคียงบ่า ไหว้พระธาตุสัจจะ ขอพรให้พี่น้องสมใจแล้วกะจั่งหนี จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ อาจารย์คมก็จำไม่ได้คือกันนะ ว่าจักปีแล้วครับ จักปีแล้ว ที่เฮ็ดเพลงให้พระธาตุสัจจะครับ